สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับใครที่พลาดคันที่แล้วไปไม่ต้องเสียใจนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
คันนี้ผมก็บอกเลยว่าสภาพสุดยอดเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับหลายๆคนตามหาปลาวาฬกันอยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
ครับ
ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ในมือของคนเล่นรถนะครับตอนผมไปซื้อมานะ
อ่า ใช่ฮะ
เขาอยู่ในคลับของเขาด้วยนะเป็นคลับหนึ่งสี่ศูนย์
ใช่
Thailand นะ
ครับผม
คือรถเนี่ยดูแลดีรักษาดีเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยเขา
ครับ
service หมด
ใช่
ขับมาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรนิ่มเลย
ดีมากฮะ
ขับดีมากนะครับ
ใช่ครับ
มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า Benz S Class นะครับ W หนึ่งสี่ศูนย์ S สองแปดศูนย์ปีอะไรนะ
ครับผม
ปี เก้าหก นะครับ
ครับ
รถคันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะครับหลายๆคนตั้งคำถามว่าทำไมตรงกันชนด้านล่างถึงมีสปอตไลท์ด้วย
อ่า อ่า
นี่คือกันชนแต่ง Brabus นะครับ
ใช่ฮะ Brabus นะ
ใช่มันถึงมีสปอตไลท์แบบนี้ออกมาดูดีนะครับตรงยุคตรงรุ่นกับเขานะครับ
ได้ของแต่งด้วย ครับ ครับ ใช่ครับผม
และยังมีล้อแท้จาก Brabus ให้อีก
ใช่ฮะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าของแต่งมาเต็มมาเนี่ย
ใช่ภายในสวยประตูดูดทุกบานไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ มาฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า W หนึ่งสี่ศูนย์ คันงามคันนี้นะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วย สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นคือสีน้ำเงินนี่
ใช่แล้ว
หาโคตรยากเลยนะ
ใช่ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่าสีน้ำเงินมันไม่รู้มันหายไปไหนหมดนะ
ใช่
นานๆทีเราจะได้เจอสักทีนะครับผมก็
ใช่ครับผม
เริ่มก่อนอื่นเลยโลโก้ Mercedes-Benz ดาวลอยโครเมียมเงาสวยงามสปริงเกลียวอยู่ครบปกตินะครับผม
มา ครับ
กระจังหน้าบอกเลยว่าโครเมียมเงาสวยงามมากๆตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะครับผมเป็นกระจังหน้าที่บอกเลยว่าสวยงามเลยนะครับ
ใช่ฮะ
เลนไฟหน้าใสสวยงามเลยและที่เราบอกต้องบอกก่อนอื่นเลยว่าเป็นกาบร่องแท้ด้วย
อ่ะ
กาบร่องแท้ไฟไฟหน้าเขาจะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับผมก็แท้ๆตรงมาแน่นอนนะครับไฟมุมเลี้ยวเป็นไฟมุมแบบสเปคเมกาเลยนะสายบวกส้มนะครับผมก็สภาพสวยงามเช่นกันกันชนหน้าที่พี่ก๊อฟบอกไปแล้วเป็น
ครับผม ครับผม
Brabus นะครับผมพอเป็นกันชน Brabus เนี่ยจะได้ตัดหมอกมาด้วยและคันนี้ใส่ตัดหมอกเหลืองมาด้วยนะ
อ่า ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นของแต่งที่ดูตรงยุคมากๆเลยครับผมสภาพสวยงามเลยนะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามมากๆเลยครับ
ครับผมมาถึงสีตัวถังนะอย่างที่เราบอกไปแล้วนะว่าเป็นสีน้ำเงินนะปลาวาฬของเขาจะหายากมากนะคุณผู้ชมครับครั้งนี้เราจัดมาให้คุณผู้ชมแล้วนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมนี่แล้วมายิ่งมากับล้อ Brabus แบบนี้นะบอกเลยว่าดูสวยลงตัวตรงยุคเลยนะครับผมล้อ
อ่า
Brabus เขานี่สภาพสวยงามเลยนะยางก็ยังพร้อมใช้งานเลยนะครับผมและอยากให้สังเกตเลยว่าล้อ Brabus ชุดนี้ออฟเซ็ตตรง ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ด้วยนะ
ใช่เป็นออฟเซ็ตด้วย
เห็นไหมมันจะตรงแบบพอดีเลยนะเพราะว่าถ้าไม่ใช่ออฟเซ็ตตรงเขาเนี่ยเวลาคุณผู้ชมไปใส่เป็นของตัวอื่นเขาเนี่ย
ครับ อืม
ต่อให้เป็นล้อเบนซ์ก็เหอะมันจะหุบ
อืม
ทรงมันจะไม่ได้สวยอย่างนี้นะบอกเลยว่านี่ทรงสวยดูดีมากๆดูเต็มมากๆนะครับผมแล้วก็นี่เลยกับรองแท้ๆนี่แนบสนิทสวยงามโครเมียมเงาวับสวยงามเลยครับ
ครับผม ครับผมคุณผู้ชมฮะมิติฝั่งด้านขวานะฮะทุกอย่างนะเดิมๆแบบนี้สวยงามคิ้วเคิร์ฟสแตนเลสทุกอย่างเงาทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็จุดเด่นของเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ปาวาแบบนี้นี่มันต้องเป็นสีแบบ two-tone อย่างนี้นะมาจากโรงงานแท้ๆอย่างนี้นะครับผมจะเป็นเงาบวกที่เป็นรมดำนะครับผมของเขาก็ยังคงสวยงามเลยนะแล้วตรงกลางที่เป็นรมดำด้วยนี่สวยงามมากๆนะครับผมกาบแนบสนิททั้งหน้าทั้งด้านหลังเลยนะครับผมอันหลังนี่ลองสวยๆคมๆกริบเลยแหละครับผมแล้วก็โครเมียมเงาสวยงามเลยนะแล้วที่พี่ก๊อฟบอกนี่
ใช่ ใช่ครับผม
คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเล่นรถจ๋าอยู่ใน
ที่อยู่ในคลับ
car club ของ
ใช่ฮะ
Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เอ้ยเนื้อ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เขาเลยนะ
ครับ
สติ๊กเกอร์ car club เขายังอยู่อยู่เลยนะครับผมแล้วก็
มี run number นะ
ล้อหลัง นี่ run number หนึ่งสี่หก
อ่ะ หนึ่งสี่หกฮะ
หวยเพิ่งออกไป
งวดนี้เลย
<laughs> ล้อหลังนะครับผมแล้วก็ Brabus สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็ล้อหลังเนี่ยเขาจะมีมิติที่แบบกว้างกว่าล้อหน้า
ใช่ฮะ
มันทำให้ดูยิ่งเต็มซุ้มเลยนะครับผมบอกเลยที่ผมบอกเลยว่ามันสวยอะ
หรือว่า เขาเรียกว่าหน้าตื้นหลังลึกนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ fitment เขาดูพอดีสวยงามมากๆเลยนะ
และต้องย้ำอีกทีนะว่ามันเป็นล้อแท้ Brabus นะ
ใช่ครับผมถ้าคุณผู้ชมแบบอยากได้อย่างนี้นะบอกเลยว่าล้อ Brabus ทุกวันนี้ก็ขายกันราคาดูเดือดมากนะก็สภาพล้อแม็กสวยงามยังพร้อมใช้งานเลยครับ
ใช่ฮะ มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เลนไฟใสสวยงามเลยนะครับผม reflector ข้างในก็ยังชัดเจนอยู่นะและจริงๆต้องบอกอีกอย่างนึงว่าตรงขอบตรงนี้เขาจะมีการรมดำนิดๆนะ
อ่าครับผม
ต้องบอกว่ามันเป็นมาอย่างนี้จากโรงงานนะครับผมเพิ่มความหรูหราของเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์อันนี้เขาเลยนะครับอ่าโครเมียมใต้ไฟสวยงามไฟตัดหมอกข้างซ้ายที่เป็นสีเหลืองก็ยังสภาพถือว่าสวยงามอยู่นะไฟมุมเลี้ยวเป็นสายบวกส้มสเปคเมกาแบบนี้สวยงามดูลงตัวมากๆเลยครับ
ครับผมตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะสวยงามเช่นกันนะฮะเดิมๆนะเส้นสันนะขอบเขือบทุกอย่างนะคมกริบคุณผู้ชม
ใช่แล้วล้อ Brabus ของเขานี่ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับผมดอกยางเขาก็ยังคงพร้อมใช้งานเลยนะครับผมภาษีคันนี้พอดีป้ายภาษีมันออยู่ในชุดซองเอกสาร
อ่า
แต่ป้ายภาษีคันนี้จะเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหก เจ็ด
โอ้
ก็ปีหน้ายังไม่ขาด
ใช้กันยาวๆนะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วต้องบอกนะฮะว่าจริงๆแล้วนะฮะใครที่ถามหาปลาวาฬแล้วไม่ทันผมจะบอกว่าคุณไม่ควรพลาดคันนี้อย่างแรกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนึ่งคุณได้ชุดแต่ง
ใช่แล้ว ครับ ใช่
คุณได้ล้อ
ใช่
แล้วคุณได้สีที่แม่งพิเศษหายากอะคือสีมันหายากอะ
ใช่แล้วคือจริงๆพอเดี๋ยวตอนนี้คือแค่รอบนอกเนี่ยมันสวยมากแล้วนะถ้าคุณผู้ชมเห็นภายในคันนี้บอกเลยนะคุณลูก
เออ อ่า ต้องว้าว
เจ้าของเก่าดูแลแบบหูโคตรดี
ใช่ฮะ
อ่ะมาต่อที่ภายนอกก่อนนะภายนอกก็นี่เลยกาบแน่นสนิทสวยงามทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมแล้วก็เป็นกาบร่องแท้ร่องคมสวยงามโครเมียมด้านข้างเงาสวยงามนะครับผมแล้วก็ข้างบนที่เป็นคิ้วทูโทนแบบนี้ก็ยังเงาสวยงามทั้งสีรมดำทั้งตัวสีโครเมียมเงานะครับผมแล้วก็ล้อหลัง Brabus นี่เลยสภาพล้อแม็กถือว่าสภาพสวยงามดอกยางพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเทิร์นบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่เลยไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายของเขาก็ยังคงสภาพสวยงามอยู่นะครับผมก็ไม่มีแตกโบนะครับผมโลโก้ Mercedes-Benz เงาสวยงามเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะฝั่งด้านขวามือผมนี่นะฮะคุณผู้ชมครับนี่เริ่มจากโลโก้ Brabus นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมสวยงามฮะคิ้วใต้ไฟนี่เรียกได้ว่าบอกเลยว่าสวยกริบ
อ่า Brabus เงาสวยงามเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็พี่ก๊อฟนี่เลยนี่ท่อเป็นท่อ Brabus ด้วยนะครับผมก็สแตนเลสเงาสวยงามมากๆเลยนะครับผม
ครับผม
อ่าต่อเลยสิ่งแรกของเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เลยจิ้มออกไปนี่ต้องมีลิ้นแลบนะครับผมแล้วก็ลิ้นแลบคันนี้ได้เป็นโครเมียมด้วยนะเงาสวยงามเลยนะครับ
ใช่ฮะ นี่ฮะมาต่อกันที่โอ้โหห้องเก็บสัมภาระโล่งๆสะอาดตานะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นทุกอย่างคือพรมเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วครับผมแล้วก็ไฟในห้องสัมภาระทั้งซ้ายทั้งขวานะติดครบปกตินะครับผมมาดูพรมด้านล่างหน่อยเลยเปิดออกมาก็จะเป็นพลาสติกสีดำชิ้นแรกเลยนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเครื่องมือของเขานะเปิดออกมาเลยนี่ก็อุปกรณ์เขาก็ยังถือว่าอยู่เกือบครบทุกชิ้นเช่นกันนะครับผมเปิดออกมาอีกชั้นหนึ่งคุณผู้ชมก็เจอกับยางอะไหล่พร้อมตัวที่เป็นหลุมพลาสติกของเขานะครับผมก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะแล้วก็แม่แรงแขนเดียวยังอยู่แล้วก็บล็อกถอดล้อของเขานะครับผมก็ยังอยู่ครบๆกันเลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยสามเหลี่ยมฉุกเฉินยังอยู่ครบนะครับอีกหนึ่งจุดเลยเวลาปิดเขาก็ไม่ต้องปิดกระแทกรุนแรงเลยครับผมปิดเบาๆเพียงเท่านี้เท่านั้นนี่ดูดกรึบใช้งานได้ปกติเลยครับ มาดูอีกหนึ่งความเดิมของเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์คันงามคันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้า Mercedes-Benz เลยนะครับผมมาต่อบานหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่กระจก Mercedes-Benz เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตโชว์พร้อมประตูดูดไปเลยแล้วกันนะครับผมเปิดออกมานี่ปิดเบาๆเพียงเท่านี้นี่ดูดกรึบใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมหลังซ้ายกระจก Mercedes-Benz หลังซ้ายบานเล็กนี่ Mercedes-Benz เช่นกันนะครับผมอ่ามาดูประตูดูดกันเปิดออกมานี่ปิดเบาๆเพียงเท่านี้กลึบนี่ดูดใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมกระจกหลัง Mercedes-Benz มาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กนะครับนี่เลยหลังขวาบานเล็กกระจกเบนซ์นะครับผมแล้วก็หลังขวาบานใหญ่กระจกเบนซ์เช่นกันนะครับผมประตูดูดของเขาเปิดออกมานี่ปิดเบาๆเพียงเท่านี้กลึบนี่ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับผมฝั่งคนขับเลยนี่กระจก Mercedes-Benz เดิมๆนะครับผมแล้วก็เปิดออกมาประตูดูดของเขาผลักเบาๆเพียงเท่านี้กึบใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียง สองพัน พันแปดร้อย ซีซีครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะวิ่งมันแน่นอนนะฮะและอีกหนึ่งอย่างนะคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมอันนี้คันนี้นะผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตอีกหนึ่งสิ่งเลยนะจับกับเจ้าเครื่อง เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้นะ
อืม
จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เรารีวิวไปอันนั้นเป็นเครื่องที่ gen เก่ากว่านี้นิดนึง
อืม
อันนี้มันเป็นหนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าหกมันก็จะเป็น gen ในท้ายของเจ้าปาวานเขาแล้ว
อืม
เขาก็จะได้ฝาเครื่องฝาวาล์วตัวนี้ที่เป็นมาแบบ gen ใหม่แล้วนะซึ่งสังเกตเลยนี่ฝาวาล์วเขาจะเป็นฝายาวชนกับตรงนี้ที่เป็นสีดำซึ่งถ้าเป็น
ครับ ใช่ฮะ
gen ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่ตรงนี้แล้ววงรีโค้งมาอย่างนี้เลย
ครับผม
นี่ก็คุณผู้ชมก็จะได้เครื่องตัวที่เป็นฝาวาล์ว gen ใหม่มาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นฝาวาล์วเดิมๆจากโรงงานนะที่เป็นฝาเครื่อง
อ่า อืม
gen นี้นะครับผมแล้วก็นี่เลยสติ๊กเกอร์ warning เดิมที่คานหน้านี่เดิมๆอยู่ครบนะครับผมตัว VIN code อยู่ครบเช่นกันและนี่ warning อันนี้เดิมๆก็ยังอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ตัวกันความร้อนของเขานี่พร้อมใช้งานเลยครับ
มาดูด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมที่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายเลยนะผมนี่หนังข้างบนที่เป็นหนังบูนุ่มของเขาสภาพหนังสวยงามเลยนะครับผมลายไม้เงาสวยงามมากๆนะครับผมปุ่มปรับเบาะไฟฟ้านี่อยู่ครบถ้วนเลยนะลำโพงเล็กลำโพงใหญ่สวยงามไม่มีแตกหักเลยแล้วฝั่งด้านซ้ายก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆมาให้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับไฟมุมประตูนี่นี่ติดครบปกติเลยนะครับพี่เบนกระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
จัดไปฮะ
นี่โล่งกระจกสองชั้นแท้โรงงานนะครับ
ครับผม
นี่ขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับผมมาพี่เบนปรับข้างให้อีกทีครับ
ครับผมไปทางซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลงครับผม
ลงครับผมครบถ้วนครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะที่บอกเลยนะฮะว่าข้างนอกสวยมากแต่ภายในคุณผู้ชมจะต้องว้าวแน่นอนคุณดูสภาพเบาะหนังของเธอดิโอ้โหแม่เจ้า
สวยนะ
ขาวสะอาดขาวจั๊วสวยมากคุณผู้ชมมาไม่มีแตกไม่มีขาดเป็นไงได้เดินไม่มีร่นเบาะนั่งพนักพิง
ใช่แล้ว
รู้เปล่ารู้เปล่า
สวยจัดฮะ
ว่าทำไมเบาะเบาะถึงสวยจัดขนาดนี้
นั่นน่ะ
อ่าฮะ
เจ้าของเก่าเนี่ยเขามีตัวหุ้มเบาะไว้ตลอดเวลาเวลาเขานั่งรถคันนี้นะ
อ่าใช่ ครับ
คุณผู้ชมไม่เชื่อหยิบมาให้ดู
อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
อยู่นี่
เนี่ย
อยู่นี่
เห็นไหม
นี่
เนี่ยคุณดูดิผมตอนผมไปซื้อเนี่ยเขาหุ้มเอาไว้เลยเนี่ย
เนี่ย มีครบทุกตัวด้วย
หมดนี่เลย ใช่ทุกตัวนะ
เบาะหน้าเบาะหลังมีหมดเลย
อ่า
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากได้เดี๋ยวใส่ท้ายไปให้นะ
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมฮะเห็นสภาพเบาะแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อมาเราจะเทสระบบไฟฟ้าของเบาะกันให้ดูนะฮะ
ครับผมเริ่มเลยนี่เดินหน้านะครับถอยหลังนี่เลยกระดกหน้าขึ้นนะครับผมลงอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับอันนี้อ่ะลงนะครับผมขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับลงหลังนะครับขึ้น ลงแล้วก็ตัวรองก้นเขานะครับผมนี่ยืดออก เก็บเข้านะครับแล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงหัวหมอนขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบทุกทางปกติเลยครับ
เป็นไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาที่ด้านแดชบอร์ดหรือด้านคอนโซลของเธอนะเป็นไงเดิมสวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
อยู่ในสภาพที่แบบว่าโอ้โหสวยกริบเลยดีกว่าคุณผู้ชมฮะและนี่ตัดมาด้วย
ใช่
trim ลายไม้ฮะเพิ่มความหรูหรา luxury เข้าไปอีกนะคุณผู้ชมครับสวยงามเดิมๆมาแบบนี้ช่องแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมมา
ใช่แล้ว
control ตรงกลางฮะคุณมาดูทุกอย่างปุ่มฟังก์ชันทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมวิทยุคุณจะได้เป็น ซี ดี นะฮะของ เจ วี ซี นะฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติฮะคุณผู้ชมครับเท้าแขนอันใหญ่ๆเปิดมาฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นไงใส่ของใส่ของได้อีกเยอะเลยคุณผู้ชมครับปิดมาตรงนี้ฮะนี่เปิดวางของได้อีกนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว ใช่ครับผมพี่ก๊อฟถอยมาหน่อยนี่อยากให้ดู scuff plate ของ Mercedes-Benz คันนี้นะโหเงาสวยงามมากนะครับผมบอกเลยว่าสภาพ
อืม
scuff plate เขาใหม่มากๆเลยครับ
อันนี้อ่ะมันไม่ได้ผุอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวเห็นว่าผุเนี่ยน้ำ
น้ำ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 นี่ไม่มีไม่มีสวยงาม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมที่แผงคนขับเลยนี่หนังบูนุ่มข้างบนนะครับผมสภาพหนังสวยงามเลยนะครับผมลายไม้เงาสวยงามเลยเช่นกันนะครับหนังด้านข้างขาวสะอาดนะครับผมช่องลำโพงเล็กลำโพงใหญ่สวยงามเลยไม่มีแตกหักนะครับผมมาพร้อมกับไฟมุมประตูติดครบปกติด้วยนะครับผมฝั่งคนขับมีช่องใส่ของเล็กๆให้เช่นกันนะครับผมนี่ผมตรงนี้นี่ขาวสะอาดมากๆนะครับผมพี่เป็นกระจกไฟฟ้าหน่อยนะครับ
จัดไปฮะนี่ฮะ
ลงครับแล้วก็เป็นกระจกสองชั้นแท้โรงงานเช่นกันนะครับผม
ครับผม
ขึ้นนี่ลื่นๆเช่นกันนะครับ
ไปฮะลงอีกทีฮะ
อ่ะครับผมปรับข้างหน่อยครับ
ครับผมไปทางขวาฮะ
ขวาครับ
ซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ลงครับ
ลงครับผมนี่ครบถ้วนทุกทิศทางครับ
มาฮะ คุณผู้ชมฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะเป็นไงสวยไหม
โคตรสวย
บอกเลย ใสมากผมบอกเลยว่าใสมากสวยงามทุกอย่างทุกอนูเลยคุณผู้ชมฮะหนังหนึ่งไม่แตกไม่ขาดนะได้ได้ทุกอย่างไม่ล้นทั้งเบาะนั่งพนักพิงปีกเปิดทุกอย่างสวยงามจริงๆ
สวยมาก ใช่แล้ว ใช่ครับผมมาดูระบบไฟฟ้ากันเลยนี่เดินหน้านะครับถอยหลังนี่แล้วก็กระดกข้างหน้าขึ้นลงกระดกด้านหลังนะครับขึ้น ลงแล้วก็ตัวรองก้นนะครับผมยืดออก เก็บเข้านี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็พนักพิงเลยนี่ขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับผมขึ้น ลงใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
มาดูด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างฮะพวงมาลัยเดิมๆนะฮะตัดด้วยทิมลายไม้ครึ่งวงนะฮะเดิมแบบนี้เลยนะฮะสวยงามฮะโดดเด่นด้วยโลโก้
ใช่แล้ว
Mercedes-Benz นะฮะคุณผู้ชมครับมาพร้อมระบบ เอส อาร์ เอส หรือว่า Airbag นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับต่อมาที่
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ยังไง
รู้เปล่าว่าทำไมพวงมาลัยสวย
ค่ะ
อ๋อ มีที่หุ้มมาอีกผมบอกเลย
เขาหุ้มพวงมาลัยมาอีกด้วย
ใช่
เอาไหมหยิบให้ดูด้วยเอาไหม
เอามาดูดิอ่ะ
อ่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวหาว่าไม่จริง
คือจะบอกว่าคือเจ้าของเขารักษาภายในมากนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เรานั่งเนี่ยทุกอย่างเขาห่อหุ้มไว้หมดยันพวงมาลัย
นี่นี่เนี่ย
อ่ะดูดิ
นี่
มีแกะพี่เบนเพิ่งแกะออกเมื่อกี้เลยเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวของเขาแต่ถ้าคุณผู้ชมบางคนอยากได้รถคันนี้ไปแล้วอยากรักษาต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ อ่า อ่า
นี่เลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวางไว้ให้ด้านหลัง
มีให้ วางไว้ให้ด้านหลัง
นะฮะคุณผู้ชม
ทั้งเบาะทั้งตัวพวงมาลัย
ครบเลย
ครบๆเลย
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะต่อมาฮะที่ด้านเรือนไมล์กันบ้างผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะโอ้โหสวยใสกริบเลยคุณผู้ชมคันนี้นะแล้ววิ่งมาเพียง สองแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับผมบนหัวผมคุณเห็นไหมไฟทุกตำแหน่งนะฮะติดทั้งหมดนะฮะบังแดดฝั่งด้านขวาเปิดลงมานะคุณผู้ชมครับผมนี่กระจกกับไฟแต่งหน้าจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
ฝั่งด้านซ้ายมือผมฮะนี่เปิดลงมามีกระจกนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะไฟตรงนี้นะอ่าติดนะฮะสวิตช์ตรงนี้มันอาจจะสกปรกนะเดี๋ยวผมจะทำการหล่อลื่นฉีดโซนิกแก้ไขให้นะฮะแต่ว่าไฟติดนะทุกอย่างติดนะให้ดูแล้วนะปกตินะครับ
ครับผม ติดปกติใช่แล้ว
มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
ครับผมนี่เลยที่แผงประตูด้านหลังบุนุ่มของเขานะครับผมสภาพหนังสวยงามเลยนะครับผมลายไม้เงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมปุ่มอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีโบนะครับผมตรงช่องเคเบิลนี่ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหักเลยไฟมุมประตูติดครบปกตินะครับผมมากระจกไฟฟ้านะครับลงนี่เป็นกระจกสองชั้นแท้โรงงานนะครับผมขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมฮะคุณผู้ชมครับเริ่มจากหนังนะผมบอกคุณผู้ชมเลยนะสวยทั้งบาน
ใช่
พิมพ์ลายไม้ไม่มีแตกไม่มีหักนะคุณผู้ชมครับเค้กคีบุรีข้างล่างยังอยู่ฮะไฟมุมประตูติดครับช่องลำโพงไม่มีแตกพรมสะอาดมากคุณผู้ชมฮะ ระบบไฟฟ้าฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะลงขึ้นได้อย่างปกตินะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
และเจ้าเจ้าปาเจ้าปาเจ้าปาวาเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับมันห้องโดยสารเขาใหญ่นะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะฮะว่าข้างหลังจะไม่เย็นนะนี่แอร์แถวสองมีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับผมต่อมานะฮะที่ด้านเบาะหลังกันบ้างนะไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าจะสวยแต่เบาะหน้านะคุณผู้ชมมาให้ดูนะเบาะทุกอย่างนะสวยงามทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะได้เดินไม่มีร่นนะฮะทั้งเบาะนั่งพนักพิงนะคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะหัวหลังหัวหมอนข้างหลังนะคุณผู้ชมครับลองให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะกลไกทุกอย่างนะสามารถใช้งานได้ปกตินะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีติดอาจจะมีฝืดบ้าง
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ใช่ ใช้งานได้นะ ใช่ครับ นิดนึง
ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะฮะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาให้กลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมครับผม
ครับผม ใช่แล้วครับผม
แล้วด้านหลังของเขาเนี่ยคุณเห็นไหม
นี่มาหลังนะขึ้น
มีม่านมาให้เรียบร้อย
ลงนี่ลื่นๆใช้งานปกติเลย
ว้าวเป็นไง นี่ฮะคุณผู้ชมครับกล่องปฐมพยาบาลยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะฮะและก็เท้าแขนอันใหญ่ๆโตๆนี่ตรงกลางฮะเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่วางแก้วน้ำได้สองใบฮะวางโทรศัพท์มือถือของเล่นได้อีกเพียบฮะ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วไฟไฟไฟเพดาน
อ๋อขออนุญาตลืม <laughs> ลืมฮะไฟเพดานกันเดี๋ยว <laughs> มาฮะนี่ฮะไฟเพดานฮะกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
นี่ ติดปกตินะ
อ่าฝั่งด้านซ้ายครับคุณผู้ชมครับฝั่งด้านขวาติดปกติทั้งหมดฮะ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้าปลาวาฬคันงามคันนี้นะครับดูด้านหลังเธอครับ ให้ชัดเจนดูให้เต็มตานะครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับอายุเขาก็เริ่มเยอะแล้วนะครับจะหาสภาพสวยงามแบบนี้ผมบอกเลยค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่า Mega Moto หามาให้คุณได้นะครับ
ใช่
รถคันนี้นะครับสภาพสวยงามตั้งแต่เจ้าของเก่าเขามาอยู่แล้วนะครับ เรามาทำการเก็บให้แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหดูสิเป็นไงชอบไหม
กริปกริป
ชอบนะหล่อด้วย
กริป
คุณมี story กับรถคันนี้เปล่า
นี่นี่
อ่ะอ่ะยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโล่งๆก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่
อ่าไปก่อนนะไปโอ้ยเป็นไง้
โอ จำแล้วกันนี่
อุ้ย นี่ขนาดรถมีล้อนะครับนิ่มนวลขนาดนี้ดูดิ
อื
นะ
โอ้
ม
อย่าไปกวาดมอไซค์นะนี่นี่นี่ระวัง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 
รถติดแล้ว เออ เบรกตั้งนานแล้วแหมก็เมื่อกี้พี่ก็บอก
อ่า
story คือมันมีเรื่องขำๆสำหรับคันนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าตอนแรกอ่ะคันนี้ผมเป็นคนไปซื้อมารอบหนึ่งแล้ว
ครับ
ไปจีบเขาเขาไม่ขายคือเนื่องจากเจ้าของเขารักรถมาก
อ่า
อืม
ทำยังไงเขาก็ไม่ขาย
อืม
จนแบบเอ้ยพี่กอฟพี่เบนซ์ลองไปจีบเขาดิต้องส่งพี่บอลพี่กอฟพี่เบนซ์อ่ะไปจีบเจ้าของคันนี้
ไปรอบสอง
ไปรอบสองเขาถึงยอมขายให้
ครับ
ก็บอกเลยว่าเจ้าของเก่าคือเขารักคันนี้แบบมากนะ
ใช่
ใช่
แล้วตอนแรกที่ไปเห็นนะคือพี่กอฟผมเห็นก็เหมือนกันก็คือว่ามันจะเป็นผ้าคลุมพวงมาลัย
ครับ
ผ้าคลุมเบาะครบทุกตัว
ครับ
คือแบบเขาแบบไม่อยากให้เบาะเขาเลอะ
เขารักษารถมากอ่ะ
รักษามาก
มากๆอ่ะ
สวยแบบสภาพเบาะมาเลยได้แบบสวยขนาดนี้นะ
คือเขาบอกว่าเขาทำหมดไปเยอะนะ
ใช่
ใช่
อันไหนไม่ดีคือเขาเปลี่ยนหมดเลยเขาทำหมดเลยล้อเขาก็เปลี่ยน
ใช่ ใช่
โอ้โหดูดิ
นี่แล้วดูเครื่องเสียงจริงๆเครื่องเสียงคันนี้ดีด้วยนะนี่
อ๋อ
นะ
เป็นไงนี่เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
อันนี้คือผมเปิดจาก เอฟ เอ็ม นะอาจจะมีคลื่นแทรกนิดนึงแต่ตัวเนื้อเสียงลำโพงอ่ะลำโพงดีเลยนะ
ดีเลย
อืมอืม
ใช่แล้วก็เครื่องยนต์ที่ก่อนให้ชมเมื่อสักครู่ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์มาก
ครับ
และจริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมบางคนที่ถ้าไม่เคยขับและเห็นเจ้าปลาวาฬร่างใหญ่โตขนาดนี้ ผมต้องบอกเลยนะว่าเครื่อง เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ กับเจ้า body ของ หนึ่งสี่ศูนย์น่ะมันเป็นเครื่องยนต์ที่ขับสนุกนะ
ครับ
อืม
เพราะบางคนบางทีอาจจะไปติดภาพว่าเฮ้ยรถใหญ่และเครื่องอันนี้มันจะขับแบบไม่พิ้วหรือเปล่าอย่างนี้นี่ให้ดูเลยนี่นะ คือผมต้องบอกจริงๆแล้วมันเป็นรถที่ขับสนุกนะเนี่ยอยากเล่นก็เล่นไป
ดูดิ
โอ้โห
โอ้
เนี่ย
ย
ใครว่าเครื่องรถร่างใหญ่คันนี้ขับ
โคตร
โอ
ไม่สนุกเนี่ยดูดิ้
แรงอ่ะบอกเลยโคตรแรงแรง
ยดูดิ
เนี่ยอยากขับสนุกก็ขับได้เนี่ย
มากอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ย
บบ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 บ
เห็นปะ คือเครื่องยนต์ตัวนี้บางคนอาจจะไปข้อกังขามันว่าแบบเฮ้ยมันจะสนุกเหรอต่อตัวผมเองอะขับปลาวาฬมาเยอะมากบอกเลยว่าถ้าอยากซิ่งมันก็สนุกนะ
เออ ครับ
วิ่งล่างปิวอ่ะ
ใช่วิ่งล่างปิวเลยแล้วด้วยแบบเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz ในยุคนั้นนะต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีเขา over engineer ไปเยอะคือแบบเขาทำมารถมาแบบดีแบบดีมากๆอ่ะก็บอกเลยว่าคุณผู้ชมขับได้อันนี้ส่งนั้นแน่นอนแล้วรถเราแต่ละคันที่เอามาขายเนี่ยบอกเลยว่าแบบ คุณภาพรถทุกอย่างเราใกล้เคียงใกล้เคียงแบบน้องๆรถใหม่เลย
ครับ
คุณผู้ชมก็จะได้อรรถรสที่มันแบบดีมากๆได้เสพแบบรถที่มันแบบดีๆมากๆแน่นอน
แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือฟิล์มใสนะ
ใช่
แอร์โคตรหนาวอ่ะผมบอกเลย
โอ้หนาวหนาวหนาวสิครับหนาวหนาว
ใครขึ้นคันนี้อย่าลืมมาผ้าห่มขึ้นมาด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผม
เขาหมดกับระบบแอร์ไปเยอะนะครับเจ้าของเก่าที่เขาบอกมานะครับ โอ้โหดูดิ
ไม่หนำใจเนี่ย
ดูวิ่งดิครับ
มันต้องมีกังขาเลยดูดิกดก็มา
โอ้โห
โคตรนิ่มอ่ะ
แล้วดูเปลี่ยนเกียร์
โอ้โห
ดูดิ
โคตรนิ่มอ่ะ
เป็นไง
นิ่มจัดเนี่ยอะขับธรรมดาเนี่ย
อ๋อเป็นไง
นิ่มมาก
โอ้โห
บอกเลยเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆครับผมแล้วก็เกียร์เปลี่ยนปกติเลยทั้งตัวคลิกด้าทั้งขับช้าๆทั้งคันคาทุกอย่างไม่มีชักเย่อไม่มีกระตุกไม่มีกระชากครบถ้วนสมบูรณ์นิ่มแน่นอนครับระบบเกียร์แล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์เลยครับผมไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็เห็นเป็นล้อแต่งแบบนี้นะผมกล้าพูดเลยว่ามันยังนิ่มใกล้เคียงรถเดิมเลยอืมนี่
นิ่มใกล้เคียงรถเดิมมากด้วยนะ
ใช่มีความกระด้างจากเนื้อยางเขามาเนี่ยบอกเลยว่าเล็กแบบเล็กน้อยมากซึ่งถ้าจับปิดตาคุณผู้ชมแล้วจับใส่นั่งรถเลยนะผมให้คุณผู้ชมแยกไม่ออก
ครับ
ถ้าไม่ได้ขับปลาวาฬทุกวันนะ
ครับ
ถ้าขับปลาวาฬเดิมๆทุกวันเนี่ยอาจอาจจะแยกออกจากการกระแทกกระแทกกับขอบถนนนิดนึงแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยนั่ง ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เลยแล้วจับมานั่งผมกล้าแท้เลยแยกไม่ออก
ครับ
บอกเลยว่าช่วงล่างเขายัง perfect สมบูรณ์นุ่มนวลสไตล์ปลาวาฬแน่นอน
อย่าลืมนะครับ ว่ายังไงก็อยู่ไม่นานนะครับ
ใช่
แป๊บเดียวนะครับ มีคนรอจบอยู่แล้วนะครับ แค่ดูคลิปนะครับ รีบโทรนะครับ
แล้วคืออย่างนะที่มันมีความสงสัยส่วนตัวเลยนะทุกวันเนี้ยพี่ก๊อฟก็แบบพี่เบนให้ผมไปดูปลาวาฬในท้องตลาดคือเยอะมากนะที่แบบลูกค้าเสนอเราให้ไปดูใช่ป่ะ
ครับ
สวยๆมันหายไปไหนหมดแล้วอะ
โอ้
คิดว่าน่าจะอยู่ในแบบกลุ่มนักสะสม
คนเล่นคนเล่นเยอะตอนนี้คนกลับมาเล่นเยอะ
นะ ต้องบอกเลยว่าตอนต้องบอกว่าตอนนี้ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คนกลับมาเล่นเยอะมากจนจนเราเป็นแบบเราไปดูรถเยอะมากแล้วเราแบบไม่จบคือเยอะอะเพราะสวยๆมันหายไปหมดแล้วว่าแต่ราคาที่คุณผู้ชมได้เห็นเรา
ครับ ใช่
on air เนี่ยคือเราคัดมาแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมถึงได้เห็นรถสวยๆแบบนี้นะ
ครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ผมบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าหาโคตรยาก
ครับผม
และที่สำคัญอย่างที่พี่เบนซ์บอกไปนะครับ
อ่า
ปลาวาฬสีน้ำเงิน
ใช่
เดี๋ยวนี้หายาก
คือไม่รู้ไปไหนไม่รู้มันไปอยู่ไหนหมดนะสีน้ำเงินใช่ใช่ฮะ
นะครับ มันหายไปไหนกันหมดไม่แน่ใจ ถามว่าในตลาดมีบ้างไหมนานๆจะแลบออกมาทีนึง
อ่าอาจจะเจอสักที
นะครับ แต่ว่าต้องไปวัดกันอีกนะครับ ว่าสภาพเนี่ยเขาจะได้สวยแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
กันชนหน้า Brabus ครับ มีตัดหมอก
ครับผม
ล้อ Brabus แท้อีกครับ
ครับผม
ท่อ Brabus อีกครับ
ใช่ฮะ
ชุดแต่งพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปหามาใส่เองเนี่ย ผมบอกเลยว่าราคานะตอนนี้จุกครับ
อ่าครับผม
และก็ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกหรือเปล่า
ใช่ฮะ
ประวัติรถนะครับ เป็นประวัติรถที่ดีนั่นคืออยู่ในกลุ่มของนักเล่นอยู่แล้ว
ครับ
ภายนงภายในทุกอย่างไม่ต้องบอกนะว่าเขา
สวยงาม
save ไว้ทุกอย่างเลย
อ่าใช่สวยงามสวยมาก
แม้กระทั่งพวงมาลงพวงมาลัยเนี่ยคือเขา save ไว้หมด
ใช่ฮะ
นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับ บอกเลยราคาไม่แพงเลย
ครับ
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
อย่าลืมว่าเขาคือ เอส สองแปดศูนย์ ตัวท้ายๆแล้ว
ใช่ครับ
อย่างที่น้องอุ้มบอกไปนะ ห้องเครื่องอาพวกฝาเครื่องวาล์วเขาจะไม่เหมือนกับ
เครื่องยนต์ฝาเสือ ใช่ไม่เหมือน
ตัวเก่า
ครับ
นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
เริ่มต้นดาวที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ